ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ พวกเราก็มี พระวาจาของพระเจ้าที่ให้กำลังใจอยู่เสมอก็คือว่านักบุญเปาโลเนี่ย ได้บอกว่าท่านภาวนาอยู่เสมอเสมอวอนขอให้ท่านมีความรู้อย่างสมบูรณ์ถึงพระประสงค์ของพระเจ้า ด้วยสัพพปรีชาญาณและความเข้าใจฝ่ายจิต เพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมกับพระผู้เป็นเจ้าเป็นที่สบพระทัยของพระองค์ในทุกสิ่งบังเกิดผลเป็นกิจการดีทุกประการ พี่น้องครับการที่เราจะมีความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับพระเจ้านั้นเราก็ต้องอ่านพระวาจาจริงไหมครับ พ่อก็ได้ขอว่าถ้าเราไม่ เจ็บไข้ได้ป่วยจนเกินไปขอให้อ่านพระวาจาวันละหนึ่งหน้า หรือสองหน้า แล้วเราจะรู้ว่าเออมีมีกำลังขึ้นมาอย่างกระฉับกระเฉง เรารู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ เคยมีผู้หญิงชราคนหนึ่งก็มาเรียนพระคัมภีร์ เรียนตอนที่ มีอายุมากแล้วเนี่ยนะครับเธอก็บอกว่าก็ ไม่รู้จะทำอะไรได้มากเพราะว่าเดินทางก็ลำบากแต่กระนั้นก็ตามเขาก็บอกเขาจะส่งคำภาวนาไปให้บรรดามิชชันนารี บรรดาพระสงฆ์บรรดานักบวชทั่วไป แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนี่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถที่จะไปในที่ต่างๆได้ แต่คนที่ไปนั้นก็ต้องการคำภาวนาจริงไหมพี่น้องพระสงฆ์ทุกคนต้องการคำภาวนาของสัตบุรุษ เพื่อจะทำให้ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเพียรทน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ท่านได้ เสียสละ ในบั้นปลายชีวิตของท่านนั้นเป็นวัณโรคเพราะฉะนั้นการเดินเหินของท่านเนี่ยลำบากที่สุด ไอแต่ละทีเนี่ยออกมาเป็นกระโถนเลย แล้วก็คุณแม่ก็บอกนี่เทเรซาเธออย่าซักเสื้อผ้าได้ไหมไม่ได้หรอกคุณแม่หนูซักเสื้อผ้าอุทิศให้แก่มิชชันนารีแก่ผู้ที่ เป็นธรรมทูตในที่ต่างๆหนูไม่ต้องเดินมากคุณแม่ขอให้หนูได้เดินหนึ่งก้าวอุทิศให้แก่บรรดาพระสงฆ์นักบวชที่ทำงานว่านี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐถ้าเราหวังดีต่อลูกหลานของเราเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะพี่น้อง รู้อยู่ว่าลูกหลานเนี่ยตอนนี้หลายคนเนี่ยไม่อยู่ในร่องในรอย พี่น้องต้องทำการพลีกรรมใช้โทษบาปสวดภาวนาให้แก่เขาจริงไหมครับ ดังนั้นในวันนี้ เราจึงสรุปได้ว่าไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องเป็นมิชชันนารีเหมือนกันเหมือนพ่อฝรั่งเศสมาในประเทศไทย หรือเราจะไปประเทศอื่นเนี่ยไม่จำเป็น แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องกำลังทำอยู่ก็คือเป็นมิชชันนารีอยู่ที่บ้านในครอบครัว ดูซิว่าลูกคนนั้นเป็นยังไง หลานคนนั้นเป็นยังไง ทิ้งวัดกี่ปีแล้ว บางทีก็บอกเนี่ย กำลังจะป่วยด้วยเนี่ย ยิ่งจะต้องเร่งการภาวนาการถวายความยากลำบากอุทิศให้แก่เขาเหล่านั้นนะครับ และพระเป็นเจ้าเองก็จะฟังเสียงของพี่น้องอย่างแน่นอน ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงการที่ พระเยซูเจ้าบอกให้บรรดาสาวกที่หาปลามาทั้งคืนไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียวเนี่ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่ชาวประมงนี่เขาจะบอกว่ามีบางครั้งบางคราวหาปลาทั้งคืนไม่ได้ปลา เพราะฉะนั้นในวันนั้น เมื่อพระเยซูเจ้าบอกเขา บอกให้เปโตรแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย ถอยเรือออกไปแล้วก็ จับปลาปรากฏว่า พระองค์ หาปลามาทั้งคืนไม่ได้เลยแต่เมื่อพระองค์บอก เราก็จะทำเมื่อพระองค์บอกเราก็จะทำ ถ้อยคำและกิจการของพระเยซูเจ้านั้น มันไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเท่านั้นแต่ทุกวันนี้พระองค์ก็ยังใช้มนุษย์ของเราใช้ทั้งชายและหญิงเนี่ยให้เตรียมพร้อมที่จะเสี่ยงกับ พระวาจาของพระองค์เมื่อพระองค์บอกว่าจงออกไปในที่ลึก เพราะพวกเขาเชื่อในพระองค์จึงได้มีคนกลับใจมากมายในที่ต่างๆ ในมิสซังของเราก็มีภาคใต้ก็คือกาฬสินธุ์และ มุกดาหารเนี่ยพวกเราพระสงฆ์ มีบางองค์ที่ได้รับการอบรมจากคุณพ่อเดรียโนแล้ว ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นทางการให้ไปประกาศพระวรสาร เริ่มต้นด้วยการไปในที่ต่างๆที่คุณพ่ออินทีเคยบุกเบิก แล้วก็ถ้ามีร่องรอยถ้าไม่มีก็ต้องเริ่มประกาศพระวรสารอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพระเยซูเจ้าคงจะพูดกับบรรดาพระสงฆ์เหล่านั้นว่าจงถอยเรือออกไปในที่ลึก จงออกไปในที่ต่างๆในป่าในดงในที่ลำบากเหล่านั้นน่ะแล้วไปตั้ง พระศาสนาจักรของเราอยู่บนดอยอยู่ในป่าในดง ถ้าบรรดาพระสงฆ์ที่ไปนั้นเป็นคนที่เข้าใจ นะเข้าใจพระเยซูเจ้าดีก็คงจะทุ่มเท แล้วก็จะเสียสละที่จะไปนอนตรงบ้านนี้หนึ่งคืนสองสองคืนต่อไปก็ไปบ้านนั้นบ้านนั้นบ้านนั้นเหมือนที่พ่ออินทีเคย ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ ภายในไม่กี่ปีเนี่ยภาคใต้หรือจังหวัดกาฬสินธุ์หรือจังหวัดมุกดาหารของเราก็จะมีคนที่ได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมสวดภาวนาให้แก่บรรดาพระสงฆ์เป็นต้นคนที่บุกเบิกหรือเป็นคนที่เป็นธรรมทูตในดินแดนต่างๆในโลกและในมิสสังของเราด้วยขอให้ทุกคนที่แสวงหาพระเจ้าจงได้พบพระองค์เถิด สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์